สวัสดีครับมาพอกันอีกแล้วนะครับกับบ่าวปอน้อยอิเซกิอุดรธานีนะครับเดี๋ยวพาเยี่ยมชมสวนนะครับผม ไอคอนชีตกับกำลังโทรติดตามลูกค้าอยู่ครับสวัสดีทักทายนะครับพี่ ครับ ครับผมไอคอนชีตกับกำลังโทรหาลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งประเด็นต่อเนื่องนะครับ ที่เขาบอกว่าจะได้ ให้โรงกลึงเพิ่นซ่อมให้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็แนะนำนะครับถือโอกาสแนะนำนะครับสร้างวี่นะครับบุคคลเบื้องหลังนะครับผู้คอย support เฮานะครับในงานซ่อมอยู่นะครับเดี๋ยวสอบถามอาการครับเป็นไงครับพี่ เข้าตัวนี้ซึกไรป่ะครับ
เพลาตัวนี้หมองบ่าซีลนี่สึกหลายครับ ขอแนะนำว่าอย่าไปเชื่อมถ้ามันสึกหลายๆเพราะว่าเขาเชื่อมหลายความร้อนมันจะหลายมันบางทีมันสามารถเฮ็ดให้
เรียบซึก
เพลามันขาดได้ครับขอแนะนำว่าให้ตีปอกดีกว่า
ตอนนี้คือเขาใส่วิธีตีปอก
ตีปอกเอาครับ
นะครับ โดยการกลึงผิว
ถึงผิวที่มันสึกออกก่อนแล้วก็จังเอาเนื้อปอกตัวนี้ตัวไม้นี่ไปสวมแทนมันครับ
ไปสวมแทนโดยที่บ่ผ่านไฟ
โดยที่บ่ถือไฟครับ
โดยที่บ่ถือไฟอ๋อตัวนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใส่ได้ดีขึ้นกันบ่พี่
ได้ดีคือกันครับแล้วก็ง่ายพร้อมครับ
อ๋อแล้วก็ง่ายพร้อม โอเคเดี๋ยวเรามาถามเบิ่งผลงานครับหลังจากที่ว่าเรา ซ่อมเพลาไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่า เปลี่ยนไปแล้วนะครับอาการ ของ น้ำมันหัวเนี่ยจะหายบ่เนาะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ใส่รถแทรกเตอร์อยู่นะครับอยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับต้องการที่จะใส่บริการนะครับในส่วนของงานกลึงนะครับก็สามารถนะครับติดต่อโทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0933590908 นะครับทางศูนย์บริการของเขาก็พร้อมนะครับแล้วก็ ให้คำปรึกษาอยู่นะครับสามารถกินกลางโทรสอบถามเข้ามาหากันได้ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวปอน้อยขอกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ